สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผมกินค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับร้านที่จะไปนี้มันอยู่แถวอ่อนนุชนะครับซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างดังนะครับเพราะว่ามีหลายๆรายการเข้ามาถ่ายทำแล้ว ตามมาเลยครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับอ่าเราลองเรามาลองดูนะครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี้จะอร่อยแค่ไหนนะครับมาลองดูกันนะครับว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะอร่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตอนนี้สั่งเส้นเล็ก เส้นเล็กไปแล้วเส้นเล็กพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวรอกันสักพักก็จะมาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยว วันนี้คนค่อนข้างไม่เยอะนะครับตอนเช้า เอาน้ำเอาชาดำเย็นครับ แก้วหนึ่ง ครับผมร้านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแล้วก็เนื้ออย่างเดียว แล้วก็มี เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นชามแล้วก็เป็นหม้อไฟด้วย เพราะแล้วแต่คนอยากกินนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นพวกน้ำโอเลี้ยงชาดำเย็นประมาณนี้นะครับ ก็ชา น้ำชาเขาก็จะให้ฟรี ที่ร้านนี้ก็จะอยู่แถวอ่อนนุช สี่สิบหกทับสอง นะครับอยู่ซอยอ่อนนุช สี่สิบหกทับสอง ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินได้นะครับแต่ว่าช่วงเช้าก็จะดีหน่อย แต่ถ้าช่วงเที่ยงคนเยอะๆมากนะครับก็ ถ้ามารถส่วนตัวแนะนำว่าจอดฝั่งตรงข้ามนะครับของร้านจะจอดได้นะครับหรือว่าจอดจอดในซอยก็จะหายากหน่อย แต่ถ้ามา มารถสองแถวก็สบายๆครับ มันผ่านอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ง่ายๆจอดหน้าร้านเลย ครับ ก็เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวก่อนยังไม่มา สักครู่นะครับ มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ ก็ได้แล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับเรามาลองดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะอันนี้ผมสั่งเส้นเล็กทุกอย่างนะครับพิเศษ ก็จะมีลูกชิ้นเนื้อนะครับแล้วก็มี ม้าม มีเอ็น แล้วก็มีตับ มีไส้ ก็ดูน่ากินดีนะครับ แล้วก็สั่ง ชา ดำเย็นมาด้วยนะครับ เอาเรามาลองชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับที่อร่อยร้านหนึ่งเลยนะครับในย่านอ่อนนุชนะครับ ร้านมันจะอยู่ตรงที่ถนนอ่อนนุชนะครับ ซอย สี่สิบหกทับสองนะครับอย่าลืมนะครับลองมา ถ้าเพื่อนๆ ผ่านไปใครมานะครับก็ลองมาชิมกันได้นะครับร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของผมนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับ แล้วสำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย